สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องเอมมี่ ชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเอ็มจะมารีวิวเนาะแอปหาเงินนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นแอปไลค์แชร์นะคะ ทุกคนนะคะ หลังจากที่หายกันไปนานเนาะนะคะเอ็มก็นะคะทำงานเนาะทำงานประจำเนาะค่ะก็ไม่ค่อยมีเวลามาลงคลิปเนาะนะคะ แต่ก็คิดถึงทุกคนนะคะ พยายามหาเวลาว่างมาลงคลิปเนาะนะคะ ก็ น่าจะหลายวันแล้วเนาะนะคะที่หายไปนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรเนาะนะคะ แค่แบบหาเวลาว่างเนาะเพราะว่าเอ็มก็ทำงานด้วยนะคะ มีงานประจำเนาะนะคะ ทุกคน ก็ก่อนทุกคนนะคะจะมาชมคลิปหาเงินฟรีของเอ็มเนาะนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเอ็มนะคะ วันนี้นะคะเอ็มจะมารีวิวแอปหาเงินตัวใหม่ล่าสุดแบบคร่าวๆเลยนะ ให้ทุกคนได้รู้กันเนาะนะคะว่ายังมีแอปหาเงินมาใหม่อีกตัวนะคะ ที่แบบ ทำเงินได้เนาะนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้ทุกคนนะคะมากรอกข้อมูลก่อนนะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครใต้ล่างคลิปให้ทุกคนนะคะ ทุกคนคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนนะคะใส่เบอร์โทรศัพท์ของทุกคนเนาะนะคะ เขาก็จะมีให้เรากรอกเป็นอีเมลด้วยเนาะนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกกรอกเป็นอีเมลนะคะ ก็ให้กรอกเป็นนะคะเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ เบอร์ที่เราใช้จริงๆเนาะนะคะ ก็ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ แล้วก็รหัสยืนยันก็เป็นรหัสที่เราตั้งเองได้นะคะ ก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะปนตัวเลขเนาะนะคะ ก็แนะนำให้ทุกคนนะคะจดใส่สมุดเนาะกันลืมนะคะ ทุกคนนะคะ ส่วนรหัสผ่านนะคะ ก็ให้ใส่เหมือนกันกับรหัสยืนยันนะคะ ส่วนรหัสเชิญนะคะ เอ็มจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ ทุกคนเนาะถ้าทุกคนคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเอ็มนะคะ ก็จะเด้งรหัสเชิญมาอัตโนมัติเลยเนาะนะคะ แต่เอ็มได้ทำการสมัครแล้วนะคะ เอ็มขอข้ามตัวนี้ไปเนาะ พอเราทำการสมัครเสร็จแล้วนะคะ พอเราเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ก็จะเป็นนะคะ แอปนะคะไลค์แชร์เนาะนะคะ เป็นเหมือนหน้าตาอาจจะคุ้นๆนะคะ เหมือนที่เราเคยทำมาเนาะนะคะ แต่นะคะย้ำนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่เนาะนะคะ อันนี้นะคะเอ็มจะมาแนะนำเป็นสายฟรีเนาะนะคะไม่ใช่สายแบบลงทุนเนาะนะคะ ถ้าสายลงทุนก็ จะเป็นการเติม VIP นะคะ แต่ส่วนมากทุกคนก็จะเน้นเป็นสายฟรีซะส่วนใหญ่เนาะนะคะ วิธีการทำงานนะคะ ทุกคนนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะเลือกเอาเนาะนะคะ ว่าทุกคนจะทำงานตัวไหนเนาะนะคะ ก็จะมีให้ทุกคนนะคะไปดู YouTube นะคะ Facebook นะคะ แล้วก็ LINE เนาะนะคะ แล้วก็ TikTok นะคะ เขาจะให้เราเลือกเอาเลยนะคะ ว่าเราจะทำงานกับอะไรเนาะนะคะ เดี๋ยวเอ็มจะขอเลือกเป็น YouTube แล้วกันนะคะ คลิกเข้ามาที่คำว่า YouTube เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน ก็ให้ทุกคนนะคะ คลิกเข้ามานะคะที่คำว่า งานประจำนะคะ8วันนะคะ ใส่ฟรีนะคะทำงานได้8ใส่ฟรีนะคะทำงานได้8ครั้งเนาะนะคะ ให้เราคลิกเข้ามาตรงที่คำว่า งานประจำนะคะ แล้วก็จะเด้งมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็คือนะคะเราจะรับได้8งานนะคะ ต่อวันเนาะนะคะ ตกงานละ3บาทนะคะ ทุกคนก็ให้ทุกคนนะคะ ไปบวกลบคูณหารเอาเนาะนะคะ ว่าเป็นเงินเท่าไหร่เนาะนะคะ มันก็ดีนะคะ แบบเราไม่ต้องลงทุนเนาะใส่ฟรีก็ทำได้เนาะนะคะ คือเอ็มตั้งแต่ทำมานะคะใส่ฟรีมีงานตัวนี้นะคะ ที่แบบ ทำได้เยอะเนาะเพราะว่า เขาบอกว่าทำได้8งานนะคะ ต่อวันคือมันดีเนาะนะคะ ก็งานละ3บาทนะคะ ทุกคนไปบวกลบคูณหารเอาเนาะนะคะ ส่วนวิธีทำงานนะคะ ให้ทุกคนนะคะ มาคลิกกดที่วิธีทำงานนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ติ๊กที่คำว่ารับเนาะนะคะ ติ๊กที่คำว่ารับแล้วเขาก็จะขึ้นคำว่าประสบความสำเร็จนะคะ ทุกคนมันดีคือว่าทำได้ตั้ง8งานเลยเนาะงานละ3บาทนะคะบวกลบคูณหารเอาเนาะนะคะ เสียงอาจจะแหบนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยเนาะนะคะ เป็นคนที่แบบ ค่าอากาศหนาวๆร้อนๆแล้วก็จะแบบมีปัญหาเรื่องเสียงประมาณนิดนึงนะคะ ไม่ว่ากันเนาะนะคะเราขอข้ามตัวนี้ไปนะคะ วิธีการทำงานนะคะให้ทุกคนนะคะ ออกมาที่คำว่าตัวนี้เลยเนาะนะคะ ที่เป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนคลิกออกมานะคะ แล้วนะคะ ให้เรานะคะมากดที่คำว่า หน้าแรกนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ หน้าแรกนะคะ แล้วให้ทุกคนนะคะ มากดที่คำว่าภารกิจเนาะนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะนะคะ แล้วนะคะให้ทุกคนนะคะ คลิกเข้ามาที่คำว่าเปิดลิงก์เนาะนะคะ เปิดลิงก์ตรงนี้เลย ก็จะเด้งมาหน้า YouTube แบบนี้นะคะ แล้วให้เรานะคะแคปหน้าจอตรงนี้นะคะ พอเราแคปเสร็จนะคะ เราก็เอาไปวางตรงที่เราจะทำงานเนาะเดี๋ยวเอ็มทำให้ดูเนาะ พอเรานะคะแคปหน้าจอจาก YouTube เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานะคะคลิกเข้ามาที่คำว่า ตรงรูปภาพตรงนี้นะคะ แล้วให้เรานะคะเลือกรูปที่เราแคปจาก YouTube นะคะ ให้เราเลือกตรงนี้เลยนะคะคำว่ารูปภาพเนาะนะคะ แล้วให้เรากดนะคะที่เราแคปจาก YouTube เนาะนะคะ แล้วให้ทุกคนนะคะ กดที่คำว่าส่งงานเนาะนะคะ ก็จะขึ้นคำว่าส่งงานสำเร็จเนาะนะคะ ก็จะขึ้น ตรงคำนะคะ ก็คือขออภัยนะคะ ก็จะขึ้นมาที่คำว่าภายใต้ทบทวนเนาะนั่นคือก็คือประมาณรอให้เขานะคะ พิจารณาของเราเนาะแล้วทำแบบ ให้มันสำเร็จเสร็จสมบูรณ์เนาะนะคะ เราก็ต้องรอน่าจะ ไม่เกินประมาณ2นาทีนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะนะคะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆแล้วค่ะทั้ง8งานเนาะทำให้ครบทั้ง8งานนะคะแล้วรอให้เขานะคะ รอให้เขาตรวจสอบนะคะ แล้วก็ค่าสำเร็จนะคะ ก็จะขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์ตรงนี้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ทุกคนก็จะขึ้นเป็นป้ายตัวสีแดงตรงนี้เลยเนาะนะคะ เราก็ไปทำให้ครบทุกตัวเนาะนะคะทำให้ครบทุกภารกิจนะคะค่าครบหมดแล้วเราก็มาทำใหม่นะคะ ก็จะได้วันละ8งานนะคะ ต่อวันเนาะนะคะ ก็บวกลบคูณหารเอาเนาะนะคะ แล้วก็มีเทคนิคพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือให้เรานะคะไป คลิกเข้ามาตรงที่รูปผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ เราจะสามารถขอเงินได้อีกนะคะ50 บาทนะคะ ทุกคนคือดีเนาะนะคะ เงิน 50 บาทนี้นะคะ ก็มาเป็นเงินทุนของเราเนาะนะคะ ในการแบบหาเงินต่อไปเนาะนะคะถอนขั้นต่ำนะคะ ก็น่าจะประมาณ100เนาะนะคะ วิธีการขอเงินกับเขานะคะ ให้คลิกเข้ามาตรงรูปผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ แล้วก็ ให้เรานะคะ คลิกเข้ามาตรงเหลืองๆตรงนี้เลยนะคะ ที่จะเป็น รูปเคาน์เตอร์เนาะนะคะ ให้เราคลิกไปนะคะ เราก็ไปเพิ่มแล้วเรานะคะ ก็ไปขอนะคะ ทุนกับเขา50 บาทเนาะนะคะเต็มยังไม่ได้ขอนะคะ เอ็มจะมารีวิวให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าแบบ มันถอนได้ยังไงนะคะ เอ็มจะมารีวิวอีกแอปหนึ่งเนาะนะคะ แต่ก็ให้ทุกคนนะคะ รีบกบโกยเนาะค่ะสายฟรีเนาะนะคะห้ามคนนะคะ รีบกบโกยเนาะนะคะสายฟรีนะคะ ห้ามพลาดเลยเนาะนะคะ วิธีทำงานนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ไม่ยากเนาะสำหรับใครที่แบบอยากหาเงินฟรีนะคะ อยู่บ้านแบบง่ายๆเนาะแบบเราไม่ได้ทำอะไรเรานั่งเกียร์โทรศัพท์ก็ ใช้โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์นะคะในการหาเงินฟรีเนาะนะคะ จากแอปหาเงินฟรีตัวนี้เนาะนะคะ ส่วนสาย VIP นะคะอยากก็จะบอกเหมือนกันนะคะ เพื่อแบบมีใครแบบถามว่าพี่คะทำไมรีวิวแต่สายฟรีเนาะนะคะ VIP ไม่รีวิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะบอกเหมือนกันนะคะว่าสายฟรีนะคะ ก็เติมได้นะคะ ทุกคน นะคะ ก็จะมี สมาชิกนะคะ สมาชิกระดับ Silver เนาะ Silver นะคะ ก็ 1,000 นะคะ ก็ตามนะคะ ตามระดับเนาะนะคะ คือถ้าเราเติมระดับที่ราคาสูงนะคะ ก็จะได้เงินที่แบบสูงขึ้นมาเนาะ แล้วก็ได้ภารกิจที่เยอะขึ้นนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ทุกคนนะคะ ว่าทุกคนจะลงทุนไหมนะคะ ทุกการลงทุนนะคะ มีความเสี่ยงเนาะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ ค้าขายหรืออะไรต่างๆเนาะ ทุกอย่างก็มีความเสี่ยงหมดนะคะ ทุกคนก็ แนะนำนะคะ เงินที่จะลงทุนก็แนะนำให้เป็นเงินที่ไม่เดือดร้อนตัวเองเนาะนะคะ เงินที่เราแบบ เหลือกินเหลือใช้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากลงทุนนะคะ ก็จะเป็นสายฟรีนะคะ จะดีที่สุดเนาะถามว่าเอ็มแนะนำให้ลงทุนไหมนะคะ เอ็มก็ไม่แนะนำเนาะนะคะ เพราะว่า แอปหาเงินฟรีทุกวันนี้นะคะ เราไม่รู้นะคะว่าเขาจะปิดตัววันไหนเลยนะคะ หรือเขาจะทำได้กี่วันเนาะนะคะ ทางที่ดีคือเล่นเป็นสายฟรีจะดีที่สุดนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ส่วนวิธีการถอนเงินนะคะ ก็ไม่ยากเนาะนะคะ ให้ทุกคนนะคะคลิกเข้ามานะคะที่คำว่ากระเป๋าเงินเนาะนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วให้เรานะคะคลิกเข้ามาที่คำว่าถอนเลยเนาะนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะคะสำหรับแอปหาเงินฟรีตัวนี้เนาะนะคะสำหรับนะคะสายเชิญเพื่อนนะคะ ทุกคนเนาะสายเชิญเพื่อนนะคะ ให้คลิกเข้ามาที่คำว่าฉันนะคะ พอทุกคนนะคะคลิกเข้ามาที่คำว่าฉันแล้วนะคะ ทุกคนนะคะให้ทุกคนนะคะคลิกเข้ามาที่คำว่าเชิญเพื่อนเนาะนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเขาก็จะให้เรานะคะสแกน QR code นะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะคะ เพื่อที่จะไปเชิญเพื่อนเนาะนะคะ การเชิญเพื่อนนะคะ เราได้เปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเนาะนะคะ ทุกคนก็คือทำฟรีนะคะ ก็เชิญไปเถอะนะคะ ถ้าใครเพื่อนเยอะนะคะ ก็แนะนำให้เชิญเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเพื่อนเราก็จะได้เงินด้วยเนาะเราก็จะได้ด้วยนะคะ ก็คือแบบแฟร์ๆกันเนาะนะคะ ไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบอะไรกันนะคะ ก็ต่างคนต่างได้เนาะนะคะ อย่างเอ็มมารีวิวนะคะ เอ็มก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาด้วยเนาะนะคะ มีแต่ผลดีต่อทุกคนนะคะที่เข้ามาเล่นเนาะนะคะ เพราะว่าเอ็มก็เล่นเหมือนกันเนาะนะคะ เอ็มก็คือถ้ามีการแจ้งเตือนมาเอ็มก็รีบแบบมารีวิวเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเอ็มก็อยากให้ทุกคนเนาะได้เงินเนาะนะคะ เพราะว่ายิ่งเศรษฐกิจแบบนี้เนาะยิ่งโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อันตรายเนาะนะคะ แบบทุกคนก็ไม่อยากไปทำงานนอกบ้านเนาะนะคะ ก็มาชมคลิปเอ็มนะคะ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ในการหาเงินนะคะ ทุกคนนะคะ ก็อาจจะมีสาระบ้างนะคะ ไม่มีสาระบ้างนะคะ ก็ ให้ทุกคนนะคะใช้ ความแบบ รู้สึกทางจิตของทุกคนนะคะ ว่าทุกคนแบบ จะ คิดยังไงนะคะ หรือไตร่ตรองยังไงนะคะ เอ็มก็ เอาตามความรู้ที่เอ็มมีนะคะ ทุกคนอาจจะแบบเก่งเรื่องการหาเงินทางโทรศัพท์ก็ ดีเหมือนกันนะคะ เป็นผลดีต่อทุกคนเนาะนะคะ เอ็มก็เป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่งในการมาหาเงินเนาะนะคะ แบบสำหรับใครที่แบบอยากหาเงินอยู่บ้านเนาะนะคะ ก็มาชมคลิปของเอ็มได้เลยนะคะ ทุกคน ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ขอบคุณนะคะ ที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ ก็ก่อนจะไปนะคะก็ให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยเนาะนะคะด้วยความห่วงใยจากเอ็มเนาะนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะถ้าสงสัยอะไรนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเอ็มเลยนะคะเอ็มจะไปตอบให้ครบทุกคนเนาะนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของเอ็มนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ ทุกครั้งนะคะ เพื่อที่แบบเอ็มจะมีกำลังใจในการทำคลิปเนาะนะคะ ก็อาจจะพูดขัดๆนิดนึงนะคะ แบบ เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีไม่ดีแบบคอแบบอักเสบเนาะนะคะ แบบคือเป็นคนชอบกินน้ำเย็นด้วยแหละนะคะ อาจจะพูดแบบตีๆขัดๆนะคะ ทุกคนก็อย่าไป ใส่ใจเรื่องตรงเสียงเนาะให้ทุกคนนะคะ มาใส่ใจตรงที่แอปหาเงินจะดีกว่านะคะ ทุกคนนะคะ ก็นะคะน่าจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ขอบคุณนะคะ ที่ดูกันจนจบเนาะนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะนะคะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ เดี๋ยวนะคะ ถ้ามีแอปหาเงินฟรีตัวใหม่นะคะ เอ็มจะมารีบรีวิวเลยนะคะ ทุกคนบาย